เอาพ่อดูแลตำบลนี้ด้วยครับผมดูแลโครงการด้วยครับสวัสดีนะโครงการเก่า
ก็ล้มปัดเสาเนี่ย
ตรงไหนฮะสันเนี่ย เรียบร้อยดีเนาะ แต่ตัวนี้ไปไหนเนี่ย
จะไปงานศพครับ
อ๋อนึกแล้วว่าไปงานศพกันกี่โมง
บายบายนะครับ
อ๋อเดือน
แต่ตัวที่เราจะสร้างทำนบดินปิดกั้นลำน้ำเดิมนะก็คือจะเป็นเขื่อน
อ๋อใช่ค่ะแต่ใช้ชื่อโครงการเป็นโครงการอ่าง
ครับ
แต่อ่าง
ความจุเนี่ย 4.75 ล้านลูกบาศก์เมตรเราจะได้น้ำใช้การนะครับ
7.5 ล้าน
4.75 ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วก็ระบบส่งน้ำของโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่เคียนเนี่ยนะฮะเราจะปล่อยน้ำลงลำน้ำเดิมส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะส่งน้ำด้วยระบบท่อส่งน้ำมัน
ครับ มีท่อแล้วท่อส่งน้ำด้วย
ครับ ที่ข้างล่างจะอยู่ที่ตำบลปงเตาครับตอนนี้เราไปเปิดพื้นที่ข้างบนครับเป็นระบบท่อ
อ๋ออันนี้ได้ข้างบนด้วย ใช้ระบบท่อแต่ข้างล่างนี่เป็นสายน้ำเดิมหรือเปล่าฮะ
เป็นสายน้ำเดิมครับตัวนี้เป็นลำน้ำงาวระบบเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเสียหายหรือว่าเราจะต้องปรับปรุงเนี่ยเดี๋ยวทางชลประทานจะต้องมีแผนปรับปรุงในอนาคตต่อไป คือจะวางไว้ในรายงานหลัก นะครับแต่ว่าเดี๋ยวทางชลประทานพอก่อสร้างอ่างเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องมาดูอีกทีว่าตรงไหนมันขาดตกบกพร่องตรงไหนของตัวนี้ซึ่งบางโครงการก็มีชลประทานขนาดเล็กเข้ามาทำด้วยทำร่วมกันนะครับผม
มาดูอีกที อ๋อ ที่วันก่อนที่คุยกันที่ว่าขาดคือว่าร้องใช่ไหมอ๋อ
นายย้ำบอกให้เสร็จภายในพฤษภาเนี่ยต้องสภาแล้วเห็นชอบ
ครับครับ มันจะได้จบเลยที่นี่พอทีนี้มันจะได้เรื่องงบต่างๆเพราะก็ต้องเตรียมล่วงหน้านาน มันจะได้เป็นผลงานของพวกเราด้วยช่วยกันเนาะ
ครับผมนายนรินทร์ บรรณโชตินะครับตำแหน่งนายช่างชลประทานชำนาญงานนะครับผู้รับผิดชอบประสานงานโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่เคียนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลปงเตาอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่เคียนนะครับความจุนะครับ อยู่ที่4นะครับ 4.75 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับพื้นที่รับประโยชน์นะครับอยู่ในเส้นสีเหลืองทั้งหมดนะครับส่งให้ทั้ง2ตำบล1ตำบลบ้านล้องนะครับและ2ตำบลปงเตาและ9ตำบลข้างเคียงนะครับพื้นที่สีเหลืองๆนี่เป็นพื้นที่รับประโยชน์จำนวน 4,100 ไร่นะครับฤดูแล้ง 1,600 ไร่นะครับแผนงานก่อสร้างนะครับขอรับการสนับสนุนจาก สำนักงานกปร.นะครับในปีพุทธศักราช 2563 นะครับส่วนปี 2564 ถึงปี 2565 เนี่ย โครงการจะก่อสร้างทำนบดินหัวงานและอาคารประกอบ นะครับ หลังจากปี 2566 ถึง 2567 เนี่ยกรมชลประทานจะก่อสร้างระบบส่งน้ำด้วยระบบท่อนะครับ ซึ่งก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยราษฎรจะได้ ใช้น้ำนะครับแล้วก็ขยายผล ให้พื้นที่รับประโยชน์ต่อไปครับลักษณะตัวเขื่อนนะครับโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่เคียนเนี่ยเป็นเขื่อนประเภทเขื่อนดินแบบแบ่งโซนนะครับโซน type dam สันเขื่อนนะความยาว 265 เมตรนะครับความสูงที่ระดับสูงสุดเนี่ย37 เมตรนะครับ เมื่อเราจะใช้เวลาก่อสร้างจำนวน 2 ปีด้วยกันนะฮะซึ่งในอาคารประกอบเนี่ยก็จะมีท่อส่งน้ำลงลำน้ำเดิมนะครับ River Outlet และก็ Emergency Spillway นะครับใช้สำหรับน้ำพอถึงระดับเก็บกักแล้วเนี่ยก็จะล้นข้ามสัน Spillway ลงลำน้ำเดิมต่อไป ครับ ตรงสันเขาเนี่ยนะจะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางตัวเขื่อนนะครับ CL Dam นะครับ สองตัวนี้พอก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะเก็บน้ำตามระดับเก็บกักต่อไปนะครับ พื้นที่น้ำท่วมก็ประมาณ 282 ไร่นะครับ เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเพื่อการอนุรักษ์นะครับ ป่าแม่โป่ง ครับ
ฝากเปิ้นอู้เรื่องที่ฝายปงเตานี่กัน
ผลประโยชน์ก็ได้ทั้งตำบลปงเตาตำบลบ้านล้องแล้วก็ตำบลนาแกด้วยนะครับ ทางชาวบ้าน ที่จะทำเกษตรกรก็อยากจะให้อ่างตัวนี้ให้เกิดให้เร็วที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าทำการเกษตรกันเยอะนะครับ ยังไงก็ขอฝาก ทาง เบื้องบนด้วยนะครับช่วยดูแลอ่างตัวนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
อยากจะได้มานานแล้วครับ เมื่อ ขอพระราชทานไปเมื่อปี2533นะครับก็ตอนนี้ก็ได้ก็ดีใจนะครับ เพราะว่าชาวบ้านนะครับเนาะที่ได้รับประโยชน์นะครับ ก็มีหลายตำบลนะครับเรามีตำบลบ้านล้องนะครับผงเตาแล้วก็นาแกนะครับ ก็ถ้าได้อ่างตัวนี้เกิดขึ้นนี่ก็จะแบ่งเบาช่วยให้ชาวบ้านนะครับ มีชีวิตหรือความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี่น้ำคือปัจจัยหลักนะครับ ที่ทำการเกษตรนะครับเนาะถ้าขาดน้ำแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ปัจจัยด้านอื่นเรายังหาได้นะครับ แต่น้ำนี่ถ้าไม่มีน้ำนี่ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ช่วยให้ นะครับสร้างโดย ไวๆขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ